สวัสดีครับ ผมเชา Cocktail นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีทิปดีๆมาสอนอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเป็นการเล่น string skipping นะครับ ก็คือการเล่นข้ามสายนะครับ อย่างที่เห็นไปแล้วที่เมื่อกี้ผมเล่นไปตอนต้นนะครับ ก็คือ ครับก็คือ เราจะมีการเล่นข้ามสายอย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่นไปคือในคอร์ด G นะครับ เล่นจากข้ามจากสายสี่เข้ามาสายสองบ้างแล้วก็ขึ้นไปสายหนึ่งบ้างเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้การเวลาเราเล่นคอร์ดหรือเล่นเล่นลูก lick บางอย่างเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวิธีการฝึกนะครับก็อยากให้ลองเริ่มกันง่ายๆก่อนนะครับก็มีแบบฝึกหัดมาให้ดูให้ลองลองเล่นดูนะครับก็คือ เริ่มที่ เฟสที่สิบสองนะครับ เริ่มจากนิ้วชี้ก่อนนะครับแล้วก็ นิ้วกลางในเฟสที่สิบสาม สายที่ สายที่สายที่สี่นะครับแล้วก็นิ้วนางกลับมาที่นิ้วนางเฟสที่สิบสี่สายที่หกนะครับแล้วก็มาที่นิ้วก้อยเฟสที่สิบห้า สอง สาม สี่ สิบห้า สายที่สี่นะครับเล่นสลับกันไป มือขวานะครับถ้าจะให้ดีให้อุดสายด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆครับจนถึงสายหนึ่ง นะครับก็ไล่ลงไปเรื่อยๆถอยกลับมาช่องหนึ่ง เริ่มจากช้าๆก่อนแล้วค่อยเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ นะครับ ทีนี้ถ้าลองลองมาใช้ในเพลงอย่างเช่นเพลงของผมเองคือเพลงน้ำตาสุดท้ายนะครับผมก็จะใช้เทคนิคนี้เวลาเราเราเล่นสดบวกกับ delay นิดนึง แต่พอดีวันนี้โทษทีนะครับไม่มี delay ก็คือ อาอาจจะได้ออก sound ออกมาเป็นประมาณนี้ครับ อย่างเทคนิคเมื่อกี้นะครับก็สามารถเอามาประยุกต์ประยุกต์ใช้ได้ในหลายๆคอร์ดนะครับอย่างเช่นคอร์ด A sus ทู นะครับ แต่เราอาจจะต้องเปลี่ยน position นิดนึงก็คือเรามาเล่นที่ตรง เฟรตที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ เทคนิคนี้นะครับความยากก็คือจะอยู่ที่มือขวานะครับ ฝึกคุมมือขวาให้นิ่งเข้าไว้นะครับและต้องอย่าลืมคือต้องมีการอุดสายด้วยไม่งั้น เสียงที่ออกมามันจะฟังไม่รู้เรื่องครับ มันจะถ้าเกิดบวกกับยิ่งเป็นเสียง distortion อะไรเงี้ยจะเสียงจะพร่าไปหมดนะครับก็คือ นะครับอย่างที่อย่างที่ได้ยินก็คือถ้าไม่มีการอุดสายเนี่ยคือเสน่ห์มันจะหายไปนิดนึงฉะนั้นถ้าลองอุดสายเพิ่มเข้าไปจะเป็น ถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปฝึกดูเอาลองไปใช้ดูนะครับลองประยุกต์เข้ากับเพลงของตัวเองก็ได้หรือว่าลอง เล่นเข้ากับอ ลองไปใช้อยู่ในเพลงหลายๆเพลงดูนะครับก็จะทำให้วิธีเล่นของคุณน่าสนใจยิ่งขึ้นครับ